นำพาเด็กนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตพัฒนา เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร มาทัศนศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และนำพาเด็กเข้าวัด เพื่อที่จะได้ศึกษาศีลธรรม ซึมซับประเพณี วัฒนธรรม ศิลปะ และความรู้ในเชิงพุทธศาสตร์อันดีงาม อันจะเป็นความเกื้อกูลให้จิตใจของเด็กเหล่านี้ได้ซึมซับ เอาหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตขึ้นมาก็จะได้ไม่ทำตัวห่างเหินวัด โรงเรียนสาธิตพัฒนานั้นก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ดังนั้นการที่จะนำเอาธรรมะไปเผยแผ่ให้กับบุคคลภายนอกก็ถือว่าเป็นเรื่องกระทำได้ยาก แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้นำพาเด็กนักเรียนเข้ามาทัศนศึกษาหาความรู้ใฝ่ธรรมะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ได้มาทัศนาจรที่อุโบสถวัดสัมมาชัญญาวาส แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร และพร้อมกันนี้ผู้ปกครองก็ได้ติดตามบุตรหลานของตนมาด้วย ก็เป็นการได้ให้ผู้ปกครองนั้นได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและเข้าวัดไปในตัวด้วย จึงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี และก็ได้นำภาพนี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ชม เพื่อความเป็นกุศลจิตศรัทธาสืบต่อไป